สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวภูพานพารวยนะคะ ในคลิปนี้ก็มีแนวทางของเลขขนมไทย และก็เลขจับคู่เด่นล่างเนาะค่ะพี่น้องคะอีกแนวทางหนึ่งก็เป็นเลขหลุดมานะคะ พี่น้องคะในงวดที่ผ่านมาสาวภูพานก็ได้มาลงอยู่เนาะค่ะกับในคลิปนี้ก็มีสามแนวทางนำกันนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชครัฐบาลไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทเนาะค่ะพี่น้องคะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาล หรือว่าลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องคะไปหาซื้อเลือกซื้อหยิบจับได้นะคะในฉลากดิจิตอลออนไลน์เนาะค่ะพี่น้องคะหรือว่าแอปกระเป๋าตังค์นะคะ เอาพี่น้องก็ตามที่สาวภูพานได้แจ้งพี่น้องในต้นคลิปนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีแนวทางของขนมไทย แล้วก็เลขหลุดเนาะค่ะ แล้วก็เลขล่างจับชนเด่นนะคะ พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาให้เข้าที่หกห้าตรงๆเนาะค่ะก็ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ เอาพี่น้องคะเราไปเริ่มต้นที่แนวทางแรกกันเลยนะคะ เลขหลุดมาเนาะค่ะ ไปเบิ่งข้อมูลเก่ากันก่อนเลยนะคะ เอาไปเบิ่งกันเลยค่ะ เอาพี่น้องคะเรามาเริ่มต้นที่เลขหลุดนะคะงวดที่ผ่านมาสาวภูพานเอามาลงแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะ เพิ่นให้มาบนหนึ่งสี่สี่หนึ่งล่างกับหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะสองตัวหางเดียวเนาะค่ะพี่น้องคะกะผลสรุปว่าบ่เข้าเนาะค่ะในงวดวันที่สองที่ผ่านมานะคะ ที่สาวภูพานเอามาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกับเป็นเลขตัวเดียวนะคะสำหรับคนทุนหน่อยงบหน่อยเนาะค่ะกะอย่าพลาดนะคะงวดที่ผ่านมามันกระดังเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับตัวเลขหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ งวดนี้นะคะกะมารอเบิ่งรอชมไปน้ำกันเนาะค่ะเพิ่นให้แนวทางมาแล้วนะคะ พี่น้องคะเอาเราไปเบิ่งกันเลยนะคะ งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ เลขหลุดลายเนาะค่ะพี่น้องคะเป็นโลโก้กองฉลากนะคะสำนักงานเนาะค่ะพี่น้องคะเอาเพิ่นให้มาในงวดนี้นะคะกะบนนะคะห้าเก้าเก้าห้าล่างศูนย์สามสามศูนย์นะคะต่างจากงวดวันที่สองที่ผ่านมาเนาะค่ะ ตัวเลขบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ พี่น้องคะเป็นคนละคู่คนละโตเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้นะคะ นี่ก็เป็นแนวทางที่เพิ่นปล่อยออกมาในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ถ้ามักถ้าชอบกลับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้องคะ บนห้าเก้าเก้าห้าก็จะเป็นเลขที่ดังตลอดนะคะ พี่น้องคะสำหรับล่างกะสามศูนย์ศูนย์สามพี่น้อง เอฟ ซี กะเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ เอาพี่น้องคะเฮาไปเบิ่งเลขจับคู่เด่นล่างเนาะค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขที่ให้เข่าในงวดก่อนนะคะ พี่น้องคะงวดวันที่สองพฤษภาเนาะค่ะ เพิ่นจับคู่มาให้นะคะ หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกหนึ่งเนาะค่ะ เป็นสิบล่างนะคะ พี่น้องคะของแอดกัปตันเนาะค่ะ กะผลปรากฏว่าเพิ่นจับคู่เข่าที่หกห้านะคะ พี่น้อง นี่ก็เป็นแนวทางที่สาวพานเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ในคลิปนี้นะคะ เอาเฮาไปเบิ่งกันเลยนะคะ สิบล่างของแอดกัปตันงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เพิ่นให้มา เก้า เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ นะคะ จับคู่เด่นล่างเพิ่นจับมาให้ก็มี เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก นะคะ พี่น้องคะ เพิ่นเน้นที่เก้าตัวเดียวหลักสิบนะคะ เหมือนงวดวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เพิ่นก็เน้นที่หกหลักสิบเนาะค่ะ พี่น้องคะ เพิ่นจับหลักหน่วยใส่นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องคะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มีหลักหน่วยเดินดีก็ลองเอามาจับคู่เบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จับคู่เด่นล่างนะคะ ของแอดกัปตันเนาะค่ะ หลักสิบล่างนะคะ ก็มีเลข เก้า เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ เอาค่ะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอไว้ บันทึกหน้าจอไว้นะคะ นี่ก็เป็นแนวทางเลขล่างเนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักนะคะ ถ้ามีทุนหลายกะจับบนไว้น้ำกะดีเนาะค่ะ พี่น้อง นี่ก็เป็นแนวทางนะคะ ที่สาวพานได้เอามาฝากนะคะ ก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะ เฮาไปเบิ่งแนวทางขนมไทยในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา กะเพิ่นก็ให้เข่าเนาะค่ะ พี่น้องคะ สำหรับงวดวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เพิ่นก็ให้เข่าที่เลขสองตัวนะคะ หนึ่งเก้าเนาะค่ะ พี่น้องคะ กะงวดนี้เนาะค่ะ เพิ่นให้มาแล้วนะคะ ปล่อยกันออกมาแล้วเนาะค่ะ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ขนมไทยเนาะค่ะ เด่นวิ่งนะคะ สามบนนะคะ พี่น้องคะ วิ่งรูดสามนะคะ เด่นบนเพิ่นจับคู่มาให้สามตัวก็มีอยู่ห้าสามหก ห้าสามเก้านะคะ แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้นะคะสำหรับสองตัวนะคะ เพิ่นจับคู่มาให้ก็มีสามห้า สามหก สามเก้า เก้าห้า กันที่ห้าหกนะคะ แนวทางครับเพิ่นกระวางสีเนาะค่ะพี่น้องคะเอาค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางของขนมไทยในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมเนาะค่ะ เอาไปพิจารณากันนะคะ เอาไปประกอบการตัดสินใจ ในการหยิบจับลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องคะในงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เขาที่หนึ่งเก้าข้างบนนะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องคะ แนวทางของเพิ่นเนาะค่ะกำลังเดินดีนะคะกำลังเข่าดีนะคะ พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งมันกับบ่หลายตัวเนาะค่ะพี่น้องคะสามตัวบนก็แค่สองหางนะคะสองตัวเพิ่นก็ให้มาจับออกมาจากสามตัวบนเนาะค่ะก็มีอยู่สี่หางนำกันนะคะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี นะคะมักชอบตรงอกตรงใจในตัวเลขในแนวทางที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ ในงวดวันที่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องคะขนมไทยนะคะ เอาค่ะแคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้นะคะกันนี้ก็เป็นแนวทางที่สาวผู้พานเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ในคลิปนี้นะคะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะก็เป็นวันจันทร์นะคะ เอาพี่น้องคะก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามมารับชมรับฟังนะคะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆปังๆเด้อค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ